ใน lab นี้นะครับ เราจะมาลองเขียนโปรแกรมที่ใช้ในการรับข้อความ S M S นะครับ โดยเราจะเขียนโปรแกรมรับในรูปแบบของ Dynamic นะครับ Dynamic เป็นไงก็คือโปรแกรมเนี่ยจะอ่าน S M S ได้ก็เฉพาะตอนที่เราเปิดโปรแกรมไว้เท่านั้นนะครับ ถ้าปิดโปรแกรมเนี่ยมันก็จะอ่าน S M S ไม่ได้นะครับ ถามว่าเอาไว้ทำไมนะครับ ก็ลองนึกถึงตัวโปรแกรมหนึ่งที่ให้ user กรอกเบอร์โทรอย่างเงี้ยเหมือนโปรแกรมลงทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราอยากจะเช็คว่าเบอร์โทรที่ user กรอกมาเนี่ยมันใช่เบอร์โทรจริงหรือเปล่านะครับ ก็จะมีการให้ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยส่งข้อความบางอย่างเข้ามายังโทรศัพท์ตามเบอร์โทรนั้นนะครับ แล้วก็ให้ user เปิดข้อความอ่านอาจจะเป็นตัวเลขหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กรอกกลับเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นการเช็คได้ว่าเป็นโทรศัพท์จริงนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราสามารถจะเขียนโปรแกรมเพื่อให้ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยไปดูด S M S มาได้เลยโดย User ไม่ต้องมานั่งกรอกเองนะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่นโปรแกรม ไลน์ อย่างเงี้ย เวลาเรา add เบอร์โทรไปนะครับ เราจะไม่ต้องกรอกไอตัว password O T P เพราะว่าโปรแกรมมันจะดึงไปได้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างในการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรมที่ทำงานแบบนี้นะครับ คือให้มันดึงข้อความที่อยู่ใน S M S ที่กำลังเข้ามาในโทรศัพท์เรานะครับ ขึ้นมาโชว์บนจอภาพนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เอาชื่อว่า my S M S reader นะครับ รับ S M S finish สำหรับตัวหน้าจอนะครับ layout ของโปรแกรมนี้ ก็จะใช้ text view แค่หนึ่งตัวนะครับสำหรับโชว์ตัวข้อความแล้วก็หมายเลขที่ส่ง S M S เข้ามานะครับ ผมจะมาโชว์ต่อกันในตัว text view ตัวเดียวนะโปรแกรมนี้จะมีแค่นี้เองนะผมจะล็อกไว้บนจอนะหมดแล้วนะครับ ใช้แค่นี้นะครับ ก็step แรกนะครับ เหมือนเดิมใช้ S M S นะครับ ต้องขออนุญาต user นะครับ ก็ไปที่ permission นะครับ Android Manifest แล้วก็ไปเพิ่ม permission หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะชื่อว่า read S M S read S M S เออ ชื่อ receive receive ไม่ใช่ read นะครับ receive receive S M S ตัวนี้นะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขอ permission นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ on create นะครับ ก็เช็คก่อนนะครับ if activity จริงๆ ผมน่าจะเลิกพิมพ์ activity compat ได้ละนะครับ ตอนแรกผมต้องการให้คุณรู้ว่ามันอยู่ในในคลาสไหนเฉยๆนะครับ ก็เช็ค Self permission manifest dot permission มันจะชื่อว่า receive S M S ไม่เท่ากับ package manager dot per permission granted นะครับ ผ่านไหมเอ่ย โอ้ ไม่ผ่าน เพราะว่าผมดันเขียน <laughs> เขียนให้มัน support เวอร์ชันเก่านะครับ เพราะว่าเราทำผ่าน compatibility layer นะครับ เราเขียนผ่าน compatibility layer ผมเขียนอย่างนี้ตรงๆไม่ได้ ผมต้องเรียกผ่าน activity compat อยู่ดีนะครับ เพราะว่าผมดันเซตให้มันรัน มันรันได้ตั้งแต่เวอร์ชั่นเก่ามานะครับนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันห้า ทำให้ผมต้องเขียนเต็มนะครับ เพราะนั้นฟอร์มเดิมตัวนี้น่าจะเป็น context นะครับ โอเคนะครับ ต้องเขียนเต็มเหมือนเดิมนะครับ ถ้าถ้าคุณเขียนสำหรับเวอร์ชันใหม่ๆ เวอร์ชันเจ็ด เวอร์ชันเก้า อะไรเงี้ย ก็น่าจะไม่ต้องมี Activity Compat ข้างหน้าละนะครับ ถ้าไม่มีก็ request นะครับ request permission this array of manifest dot receive receive S M S ใส่เลขสุ่มสักอันหนึ่งเมื่อขอ permission เรียบร้อยนะครับ ก็สเต็ปต่อไปนะครับ เราก็จะเขียน receiver เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนของมันนะครับ เขียน receiver เหมือนเดิม ผมก็ไปทำ abstract class ไว้ข้างนอก โอเค นี่นะ ผมจะเขียนคลาสไปตรงนี้นะครับ ก็ abstract abstract class ชื่อ S M S receiver แล้วกันนะครับให้ไป extend มาจาก broadcast receiver อ่า มันก็จะบังคับ มันไม่บังคับเพราะผมดันไปใส่ abstract ผม abstract ออกก่อน มันก็จะบังคับให้ไป override อ่า จะ override นะครับ ผมอยากได้ไอ้ฟังก์ชันนี้แหละ ผมก็ค่อยไปใส่ abstract ทีหลังนะครับ นะ ก็ ไอ้ข้อความที่มันส่งเข้ามานะครับ คือ ต้องต้องต้องไปดูตัว ตัว Data มันก่อนนะครับ คือไอ้เจ้าตัว เอส เอ็ม เอส เนี่ยที่มันถูกส่งมาจากตัว baseband modem เนี่ย มันจะมาจากของ raw data นะครับ เราจะเรียกว่า พี ดี ยู นะครับ จะมาเป็นข้อมูลอย่างเงี้ยอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ เนื่องจากว่าตัว bandwidth ในการส่งข้อมูลของ เอส เอ็ม เอส มันมีจำกัด เพราะนั้นข้อมูลมันจะถูกเข้ารหัสไว้นะครับ คือถูก compress มานั่นเอง นะครับ แล้ว แต่ละแพ็กเกจของมันเนี่ย มันก็ จะมีความจุค่อนข้างจำกัดนะ เพราะนั้นถ้า message คุณส่งมาแบบยาวเนี่ย มันก็จะถูกหั่นออกเป็นหลาย ๆ พี ดี ยู นะครับ แล้วก็ส่งต่อๆกันมานะครับ บางเจ้าก็จะคิดตังค์เพิ่มนะ <laughs> บางเจ้าก็ไม่คิดตังค์นะครับ พอมาถึงปลายทางปุ๊บเนี่ย เราจะต้องเอา พี ดี ยู แต่ละอันเนี่ยมาเรียงต่อกันใหม่นะครับ ให้มันกลายเป็นเป็นข้อความสมบูรณ์ นะครับ เราก็ต้องถอดรหัสให้มันกลับมากลายเป็น ASCII ด้วย นะครับ ซึ่ง ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็จะใช้พื้นที่ไม่เท่ากันด้วยตอนมันเก็บนะครับ ภาษาไทยก็จะใช้พื้นที่เยอะนะครับกว่าเราส่งภาษาอังกฤษนะเพราะภาษาไทยรหัส ASCII มันจะยาวกว่านะครับ ก็ เมื่อเป็นเมื่อก่อนนะครับ เราจะต้องเขียนไอ้โค้ดในการถอดรหัสตัวนี้เองอ่ะผมจะเคยมีโค้ดเก่าอยู่นะครับ นะโค้ดเก่า นะครับโค้ดเก่าก็จะเขียนประมาณนี้ยาวเฟ้ยเลยนะครับ ก็คือการทำทำ bit ทำตัว bit packing นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราเขียนด้วยภาษา Kotlin นะครับ Kotlin ก็จะดีอย่างหนึ่งตรงมันมี library ในการถอดรหัสไอตัว พี ดี ยู ของ เอส เอ็ม เอส ให้ละนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ library ในการถอดเลยนะครับ ก็ วิธีการนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะ ใช้ ตัวแปรสักตัวหนึ่งนะครับมารับข้อความนะครับ เรียก message เท่ากันแล้วกันนะครับ เท่ากับ telephony telephony นะครับ dot sms ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย intent intent เติม s ด้วยนะครับ แล้วก็ get message from intent นะครับ ตัวนี้มันจะถอดรหัสให้เลย นะครับ แล้วก็ตัวแปร intent คือตัวนี้นะครับ แล้วตัว input มันจะเป็น array นะครับ นะครับ ถ้าถ้ามันมา มันมีหลาย พี ดี ยู มันจะต่อต่อกันมาครับ ในกรณีนี้เราจะอ่านแค่ตัวตัวเดียวนะครับ ก็คือตัว message ตัวหัวมันนะครับ เราจะไม่สนใจไอ้ที่เหลือนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะ <laughs> แค่นี้เองนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ใน receiver นะครับ เราจะโยนโยนไอ้ตัว message เนี่ยไปโชว์ในตัว text view ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่คนละ context กันนะครับ เราจะต้องทำ abstract method ตัวหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ abstract function ผมตั้งชื่อว่า show show message แล้วกันนะครับ ผมจะโยน message เอ็ม เอส จี นะครับ ตัวแปร เอ็ม เอส จี เป็นชนิด string แล้วกัน แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนะครับ ของผู้ส่งนะครับ ก็เป็น string เหมือนกัน สองตัวนี้นะครับ แล้วก็จะให้ call ผ่านตัวนี้นะครับ show message ตัว message เนี่ยเราได้มาจากตัวแปรข้างบนแล้วนะครับ ก็ผมก็โยนไปเลย ทีนี้เบอร์โทรดึงมายังไงนะครับ ก็มันอยู่ในเนี้ย ในเนี้ยมันจะเป็นคลาสนะครับ ตัวนี้มันยังไม่เป็น string นะ ผมน่าจะต้องเข้าไปดึงตัว message body ก่อนนะถึงจะถอดรหัสมาให้นะครับเนี่ย display message body ถัดมาก็จะเป็นตัวตัว address นะครับ คือ phone number นั่นเอง message dot display original address นะครับนี่ก็จะเป็นเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะประกาศตัว text view นะครับ ชื่อว่า text text หนึ่งแล้วกัน เท่ากับ ไฟล์ id text view r id text view ตัวนี้ก็ผมก็จะเอาตัวคลาสนี้นะครับ ไปสร้างเป็น object ผมจะตั้งชื่อ object ตัวนี้ว่า receiver object นะครับ เป็น object ของ เอส เอ็ม เอส receiver แล้วมันก็จะบังคับให้เรา override ไอเนี่ยนะครับ implement member นะ override เรียบร้อยนะครับ เราก็เอาไปโชว์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ text หนึ่ง dot text หนึ่ง dot text เท่ากับนะครับผมจะโชว์นี้แล้วกันนะครับ from ผมก็ไปดึงค่าในตัวแปร phone มานะครับปรับบรรทัดหนึ่งที พิมพ์คำว่า message ปัดบรรทัดอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความ ก็น่าจะเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เรียบร้อย <laughs> ยังไม่ได้สั่งลงทะเบียน receiver นะครับ ให้มันรับตัว intent filter ตรงนี้ receive object จบที่นี่ ผมเขียนต่อข้างล่างนี้นะครับว่า regis register receiver ตัวแรกก็คือตัว object receiver นะครับ receiver object ตามด้วย intent filter นะครับ intent ที่เราต้องการจะรับฟังนะครับ ต้องพิมพ์เองซะแล้วนะครับ มันไม่มีให้นะครับ ก็ android provider android provider telephony telephony dot S M S receive เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะ test บน emulator นะครับ ผมจะ start emulator ขึ้นมา ผมไม่อยากเสียตังค์เนาะนะผมจะใช้ตัวโทรศัพท์เครื่องที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ผมจะ start ขึ้นมาโอเคนะครับ เครื่องผมสตาร์ทแล้วนะครับ หลายคนสงสัยบอกทำไม emulator ผมสตาร์ทเร็วนะจริงไม่ได้เร็วนะ ผมแค่ตัดต่อวิดีโอเฉยๆนะครับ แล้วมันเลยเหมือนสตาร์ทเร็วนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะ run โปรแกรมนะครับ ผมก็เลือกตัวโทรศัพท์เครื่องที่ผมเปิดอยู่คือเครื่องนี้นะครับ แล้วผมก็กด run มันขึ้นไป ก็รอให้โปรแกรมสตาร์ทนะครับโอเคนะครับ โปรแกรมสตาร์ทขึ้นมาแล้วก็จะขออนุญาตที่จะอ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็กด allow ให้มันนะครับ โอเค ก็จะขึ้นไหมไม่อะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าไปสักข้อความหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ phone ผมลองส่งคำว่า hello ซี เอส เอ็ม เจ ยู ให้ส่งมาจากเบอร์ เบอร์อะไรดี <laughs> เบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่งข้อความ เนี่ยเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นของตัวโทรศัพท์นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาบังนะครับ กดมาเป็น list ก็ได้นะ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้วนะครับหนึ่งสามสี่หกเจ็ดข้อความคือ hello ซี เอ็ม เจ ยู นะครับ ผมลองยิงไปอันนึง ยิงไปจากเบอร์ห้าห้าแล้วกัน ส่งเป็นคำว่า hello Android ลองกดส่งเข้าไปใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหมมาละนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ ในการเขียนโปรแกรมรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ที่ถูกส่งเข้ามาในตัวโทรศัพท์นะครับ ก็เขียนประมาณนี้นะครับ